กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพอกันอีกแล้วก็ส่องสาวจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฉันสิมามุกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มุกหน่อไม้กินเที่ยงก่อน ตำข้าวเบื่อก่อน จะเอามาพริกลงพี่น้อง แล้วไม่เอ้ยจะสิกวนไหมยังเด้ทำไม
นั่นนั่นเหรอ
ฝนตกลิ้นเบิดมือมื้อนี้นะ เพื่อนอยู่หักบ่เศร้าเลย ลิ้นเรื่อยๆพี่น้อง ลิ้นเรื่อยๆลิ้นทีๆลิ้นเรื่อยๆลิ้นทีๆเราติดนี่มันก็บ่เป็นหยัง กินบ่ได้ใจกินจักลอยลอยลัง
มากล้วย
กินแล้วแอวบางให้ไปทำอยู่เฮือน เพลงลิ้นที่โมเมนโมเมนโมเมนฝนลิ้นเด้อพี่น้องลิ้นเหลาเพลงเก่า ลิ้นที่ที่ เราติดนี่อายก็บ่เป็นหยัง กินบ่ได้ใจกินจากลอยลอยลัง
น้ำมันยังไงน้ำ
โอ้ยเป็นไงพี่จังเลย น่าดิแม่นยังเดี๋ยวนี้นะบ่โอ๊ย สิไปพากันไปเล่นสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่
แม่จะไปล้างมือ
ล่างให้ยัง เอาไม้ที่เราต้มไว้แล้วก็เอาลงไปแล้วก็ไปแล้วเราก็อันนั้นพี่น้อง ปรุง ใส่เครื่องปรุง หมกตรงนี้เลยหมกเยอะๆเลย
ใส่แค่ปืนยา
อ่อนอุ้ยสวยอยู่ คุณอุ้ยตุ้ยอ่อนอุ้ยสวยพี่น้อง จะแม่นสิ กูเมื่อยเด้มเด้ เมื่อยนะจะอีสัง
อย่าเฮ็ดเพชรบ่ ไม่อย่าเฮ็ดเพชรเด้อ
แต่ละมื้อแต่ละวันปวดหัวเจ็บเส้นประสาท
แต่ละมือแต่ละเว้นอยู่โอ้ย
ใหญ่ก็บ่ได้เป็นใหญ่เด้อใหญ่ก็บ่ได้จักหยังเด้อ จักความ ใส่หลายๆเกลือมันจะเข้ม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านิดนึงมันจะเค็มนะ ใส่น้ำมันเอา
แหกอยู่ใกล้ แหกอยู่ใกล้คือดาบเรา
บอกให้มันหมดนัวปลาแดกกับบริเสธได้พี่น้องมกหน่อไม้ก็ได้ ไม่ต้องนัวปลาแดก
แล้วแต่ดาบไปไหน
อืม <laughs> เสียบเจน้ำมันน้ำเหี่ยใส่ลงไปอู้นัวค่ะกะลิ ปลาแดกก็นัวแต่พี่น้อง พอดีเต็มโขกคนใหม่เอ้ย โขกตัวนี้โขกใหญ่หรือโขกน้อยวะเอ้ยโขกใหญ่
โคกน้อย
โขกใหญ่ตัวน่ะโขกน้อย
เออตัวน่ะโคกน้อยตัวโคกใหญ่
มันบ่เคลียร์พอสักคือย่องจะนางใส่น้ำลายโพด
เอาลืมสบายดีป่าลุง
มกหน่อไม้ อืมสบายดีปะลูก
สบายดีป่าลุง
น้องใหม่ไปโรงเรียน
ฝนตก
น้องใหม่ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะป้าลุง โทรหาเทพไทยกะว่าโบยไป
ไทยกับวาดา
โทรหาป้าปานี่ว่าเทพไทยกับโบยไปมันมีคนฝนตก ไทยกะก็จะอีสาน กะเอ้ย แต่ว่าสินค้านะมาจากหอมพี่น้อง น้องใหม่อยากกินมุกหน่อไม้ แม่ก็เลยไม่ได้ทำเผ็ดนะคะ
เจ้าจะกินน้ำอยู่แหละ
กินแน่เนาะนี่เอาพริกล้อใส่แทนเอา
อ้าว
ถ้าอยากจะกัดเอาเลย
ว่าว่าสิว่า มันมันเล่นแบบนี้
ไม่ต้องสั่นพี่น้อง
เล่นแบบนี้ มันก็เล่นแบบนี้ได้
ไม่ต้องสั่นเจ้าว่าปลาขึ้น
ถ้าอยากเอานี่ไปโคกก็ได้
ไปหาตึกสะดุ้งเจ้ากว่าได้เนาะ ฝนตกในนี่จะเก้านะไปตึกสะดุ้งพี่น้อง
โอ้วันทูทีวันทีโฟ ติดอยู่
ฝนตกในนี่จะเก้านะไปหาตึกสะดุ้งมาได้แล้ว ป่า
เห็ดปลาละแคนก็ได้ ไปอยู่อ่ะ ไปอยู่คุมสบายเห็ดจุดไม้เลยคุณพ่อไปอยู่คุมดีนะใช้ที่มันอะไร
ไม่ต้องน้อย
อะไร เอามาเอาบ่
ไม่ต้องง่ายเขาก็เห็ดมกง่ายไม่ต้องน้อยเขาก็เห็ดมกน้อย
ป้า ไปอยู่คุมสบายเห็ดจุดไม้เลย
มันยัง
เล่นไม่คิดจะกินใบตอง
น่ะเพิ่นเห็ดลม <laughs> เพิ่นอยากเห็ดเอาซ้ำอ้อย แล่นไปแล้วก็เห็ดตีลม <laughs> น้องไทกะ แล่นไปแล้วก็เห็ดตีลมแล้วก็ซ้ำอ้อยแล้วว่าเอื้อยตีบัดนี้ ว่าเอื้อยเห็ดแล้วบัดนี้ให้แม่ให้เอื้อยแล้วบัดนี้ มันบ่ใหม่ แม่ก็ให้เอื้อยแล้วบัดนี้ ว่าเอื้อยเห็ด ซ้ำอ้อยวึ
แม่
ฮะ
จะมา
อืม
นี่สวยตรงแนงตรงแนงตรงแนงนี่นี่มันโมเมนต์มือได้เนี่ย ให้ให้พ่อให้ผู้เจ้าเวิร์ง อยากเล่นถ้าอยากก็เล่นมาเล่นโลด กับมันก็จะดึง
มาเห่าไฟกระโดดฮะ
ชีพอลุมพาแล้วลุมพา
เมื่อนี้บ่ได้ขับไปเอาน้องหน้าเบียร์พ่อเพิ่นอยู่ฝนตกแล้วพ่อเพิ่นบ่ได้ไปเวียกนะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ
แต่
มากินมกหน่อไม้น้ำกันเด้อ
แต่
ปะแจปะแจน้องไทกาวะ น้องไทกากำลังเฮียนวาวปลาลุง
ดูดู
จักแซ่บจักนัวจักเค็มพี่น้องมีแต่ใส่ปลาแดกอย่างเดียวนะคะ
ดูดูเอาจับดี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 
ม้าเป็นอย่าง
แล้วก็ถอยหลังถอยหน้าถอยหลังถอยหน้า ดูสุดดู
วันใหม่ม้ามันเป็นอะไรมันเห่าคนหรือว่าเห่าใครเนี่ย
ดูคือกัน
ไปส่องมาดูค่ะ เห่าคนเหรอ เห่ากระดอกกระเดียด เออเห่าตะเปเลยมิตรพายกระสอบลงไอเปแล้วลงไอเปแล้วลงอันแล้วลงไปไล่อันป่าบ่ลงไปลัดป่า
มันมันบอกจะเห่าเรา มันมาทางทางเทียงนี่นะแล้วมันก็เห่า
แล้ว มันเห่าใครสะ
มันมีหมูลายมันเลยเห่า
เออนั่น ม้าอันม้ามีแก้วเนาะ มันเห่ามันมันเห่าม้ามีแก้วบ่ อุ้ยสวยอยู่ด้วยค่ะพี่น้องห่อมกหน่อไม้สจิ๋ว
มันมีหมูมันพากันแหละ มันเห่าตะเปแหละเห่า
เห่าอันเห่าลงเปบ่
เออมันเห่าตะเป
แล้วลงไปอันนั้นแล้วลงไปลัดป่า
มันเหมือนมันเห่าเรา
อืม
เราบนนี้
ก็จะไปลัดปลากดพี่น้องน้ำไหลหวยโอ้ยสามเดือนแปดน้ำนะ สามเดือนเจ็ดเดือนแปด
กดจะลุก เย่ได้กินสักที ไปอยู่มันไอ้เปียกบ่มักเปียก ไปมันสบายใจจุดมาวันกินหอตอนที่เธอยังดีใจใช่ไหมไม่ได้ขนอ โอ้ยกินไปแล้วเออที่ผ้าเราจะโต ไปอยู่สบายแต่จุดมาแม่กินหอ
ป้าป้าเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นป้าป้าเลยบ่ไทกะ ไม่ใช่ป้าป้าเพิ่นนะ ป้าป้าเพิ่นว่า
ให้เป็นปลาแคนก็ได้ เออ แบบนี้หรือแบบตะเกียบ
อืมไม่ไม่ไปไหมมันสิตกเฮือนเลยไว้เลยไว้ ไขประตูเลย โอ้บักเนี่ย ไข
ปวดขา
ไขประตูสิโดนเฮือนละบาดนี่ เอ้ย จะมันซาลูกเต้าก็ได้พี่น้องเอ้ย
มีเปิดรอดแบบนี้ลอกแล้ว
ไขประตูสิโดนเฮือนโดนซ่านเลยแล้วมกสุดท้ายคือมกใหม่บัดนี้ มกสุดท้ายมกสุดท้าย นั่นนั่นนั่น
แม่
เฮ้ย
งามบ่
เนี่ย
งามหัวใจ
ไม่ไม่ปิดและล็อกเลยเฮือนน่ะ
ลอกละ
เออมกนี่เนาะมกนี่บ่ได้ต้องน้อย
มันทำออยแม่
เออซ้ำออย ไม่ต้องมามีบัด
มันทำออย หวานช่วยด้วยช่วยด้วย ว้ายว้าย ช่วยด้วย
ตายจ้า
เกิดการผ่านหน้าตามีสัมผัสในมือซากุระ ยังที่ ที่ฟังกันไม่นะ
ป๊าป๊า
ไม่ได้ค่ะหนูค่ะ
ไม่ต้อง
ใบตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหม
ไม่ก็ได้เบิ่งในใหม่ไปเบิ่งในน้องเฮ็ดพัดลมนะ ไอ้กาเอ้ยจะมันดื้อค่ะ <laughs> มันเป็นหยัง
ยา
สองสี่หกเจ็ดแปดได้แปดมก
กลับบ้านมันจะ
โอ้ยลูกก็ได้เนาะจะเป็นซากเด้ ได้แปดมกพี่น้อง
บ้าน
เป็นหยังเกาะ เป็นหยัง ได้แปดมก ไอ้ก้าอย่าดื้ออะไรก้า อืมหายเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเดี๋ยวสาวจิ๋วขออนุญาตไปตั้งไฟก่อนนะคะพี่น้องคะสำเร็จคลิปมกหน่อไม้กับสาวจิ๋วก่อน
มากับตา
เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องคะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะอร่อยไหมนะคะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้สาวจิ๋วขอจบไว้สำหรับสก่อนเด้อสำหรับการมกหน่อไม้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องสบายดีเด้อบ๊ายบาย
กูหักหัวใจ มันดีต่อทุกคน เจ้าไปหาย ก็มีไอเด้อ เจ้าหักก็เจอ ก็เจอจะคนไป มันไม่ทัน